เจ็บไหมจ๊ะมุก พี่ขอโทษนะ พี่ตบแรงไปหน่อยอะ มุก เฮ้ย
อย่าไปฉันไม่ให้แกไป
มุก มุกจะไปไหนมุก มุก นี่ จะหนีทำไมฮะนี่พี่เอง กลัวอะไร
มุกเป็นน้องพี่นะ อย่างที่มันเกิดขึ้นนะ มุกก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันน่ะ
ไม่อยากให้เป็น แล้วแกเอาหลักฐานให้ตำรวจไปทำไม
ก็ถ้าพี่ไม่ฆ่าพี่วิอะ ทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ไหม
ก็อีบ้าเนี่ยมันหาเรื่องไง ได้ยินไหมว่ามันหาเรื่องอะ แค่มีเมียน้อยเนี่ย มันจะเป็นบ้าเป็นบอ จะตายอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เปรี้ยง เปรี้ยงเดียว จ่าย
มุกไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นคนใจร้ายได้ขนาดเนี้ย
มึงน่ะใจร้าย มึงใจร้ายกับกูมึงจะเอากูเข้าคุกให้ได้ มึงไปอ่อยปาลบ จนมันเอาหลักฐานที่กูโกงมาแฉ ทั้งที่มันก็ร่วมมือกับกูเพราะมึงคนเดียวเลยอีมุกมึงคนเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่อย่าอย่านะ
มุก จะหนีไปไหน เฮ้ย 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 อืม มึงบอกกูมา ว่าปืนกู ที่กูยิงนางวิมลรัตน์แล้วเอาไปใส่มือมันไว้อะ มันหายไปจากที่เกิดเหตุได้ยังไงฮะแล้วมันไปอยู่กับมึงได้ยังไง ไม่สิ เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะ เพื่อนกูเนี่ย มันไปอยู่กับไอ้นางพริตตี้นั่นได้ยังไงนี่กูคิดจะหัวจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย กูคิดยังไงกูก็คิดไม่ออกมัน มันทำให้กูมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมึงบอกกูมา
ไม่มีใครรู้หรอก บางที พี่วิแหละ ที่อยากจะให้พี่ชดใช้กรรม
อืมจะบอกกูไหม มึงจะบอกหรือไม่บอกดีๆอีมุก บอกกูมา มุก นี่พี่นะเว้ย พี่มึงนะ
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ